สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinGoChanNel ครับ ที่ที่มีข่าวสารดีๆ สาระดีๆ และก็พรีวิวฟุตบอลไทยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวดังในรอบอาทิตย์นี้กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า ข่าวแรกนะครับ ก็จะเป็นข่าวของนายทวาร เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด แน่นอนว่าคนที่ผมจะพูดถึงก็คือดัง วาน ลัมครับ อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันว่า ข่าวของ นายทวารชาวเวียดนามช่วงหลังๆนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายออกจาก เอสซีจี Stadium ครับ ก็ ตอนนี้ทาง เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ก็ออกมาสยบข่าวลือเกี่ยวกับดัง วาน ลัมว่า ดัง วาน ลัมจะไม่ย้ายไปไหนครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เมืองทอง ยูไนเต็ดนั้นจะมีผู้รักษาประตูที่ดีถึงสามคนครับ มาที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ที่เป็นข่าวที่บอกว่าไทยลีกจะเตะไม่ได้แน่ๆ มันเป็นข่าวเกี่ยวกับว่าไทยลีกนั้นจะไม่ได้เตะในเดือนเมษายนแน่ๆครับ และอาจจะเลื่อนไปเตะอีกครั้งในวันที่สองพฤษภาคม แต่ทว่า ก็จะคงไม่ได้เตะอีก แล้วก็ต้องเลื่อนออกไปอีกครับ เนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับ มาที่ข่าวสุดท้ายดีกว่านะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการลดเงินเดือนนักเตะนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับ กับชลบุร เอฟซี ครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ ทางสโมสรทั้งสองนั้นจะขอให้นักเตะ ช่วยลดค่าเหนื่อยลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อพยุงการเงินของทางสโมสรครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงไทยลีกนั้นยังคงต้องเลื่อนเตะออกไปเรื่อยๆครับ แต่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไม นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ถึงมีแฟนบอลน่ารักจังเลย และนั่นก็คือข่าวทั้งหมดครับ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ